ไปเร็ว ไปเร็ว
ทีมสีส้มเลย
ครับผมสำหรับเกมที่จะต้องออกไปเยือนอินทรีเพื่อนตำรวจครับในไทยลีกสัปดาห์นี้ครับคุณฟลุ๊คครับ
ก็ความพร้อมของทีมสำหรับเกมวันเสาร์นี้นะฮะก็ ทีมมีความพร้อมมากมากกว่าเกมที่ผ่านๆมานะครับ ก็เชื่อว่าทีมจะทำผลงานได้ดี เพราะว่าวันนี้ ทั้งดักลาสคาโดโซแล้วก็โชจินซูคู่กองหน้าของเรา มีความฟิตมากกว่าทุกๆเกมที่ผ่านมา น่าจะกลับมาค่อนข้างเกือบ 100%นะครับต้องยอมรับว่า เมื่อเกมที่ผ่านๆมาบางเกมต้องฉีดยาเข็นกันลงไปเล่นนะครับ ก็ทำให้ ประสิทธิภาพที่ออกมาในเกมอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็บวกกับการซ้อมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ มีการลงทีมเตรียมความพร้อมเพื่อไปเล่นกับเกมวันเสาร์นี้เนี่ย ลูกทีมทำได้ดีมากนะครับ สามารถ มีทีมเวิร์กที่ดี และการเล่นมีประสิทธิภาพ มาก ๆนะครับ ก็เชื่อว่าเกมวันเสาร์นี้เราน่าจะทำผลงานที่ดีได้
ผม และสำหรับเกมที่จับฉลากครับในโตโยต้าครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับกับชลบุรี F.C ครับ
ชลบุรีก็สำหรับเกมชลบุรีก็ถือเป็นเกมที่หนักนะครับ ก็ ถ้าให้เลือกได้ก็คงอยากเจอทีมที่ อ่อนกว่านี้นะครับ เพราะว่าชลบุรีเป็นทีมที่แข็งมากก็แต่ว่า เราเข้ามาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้ว มันก็คงไม่มีทางเลือกทุกทีมที่หลุดเข้ามาในรอบนี้ก็เป็นทีมที่ต่างก็แข่งกันทั้งนั้นนะครับ ก็ในฐานะรองแชมป์ครับก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ต้องรักษา ฟอร์มของรองแชมป์ให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ